ไหนๆเดือนนี้ก็มีวันสำคัญอย่างวันแม่แล้ว งั้นเรามาทำความรู้จักเอมิอาเกซาวะแม่บังเกิดเกล้าของบากิกันดีกว่า แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคลิปนี้จะลงก่อนวันแม่ หลังวันแม่ หรือลงวันแม่กันแน่
ความรักจากแม่บอกเคยแค่ผู้สาวยุคใหม่ บ่ท่านหอดมอปลายก็มีใจให้ผู้บ่าวสน้อย บ่หูจักอายลืมได้จารีตที่ถอย เอาผัวแต่น้อย ปล่อยตัวมั่วแนวบ่แม่
เอมิอาเกซาวะเป็นหญิงสาวที่มีรูปร่างและหน้าตางดงามเป็นอย่างมาก เธอมักจะปรากฏตัวในลุคของนักธุรกิจหญิงอยู่เสมอ แถมชุดที่เธอใส่นั้น ส่วนใหญ่จะมีความหรูหราและเซ็กซี่แทบทุกชุดเลย และนามสกุลอาเกซาวะของเธอนั้นก็ไม่ใช่นามสกุลเดิมของเธอ แต่มันเป็นนามสกุลจากสามีเก่าที่ชื่อว่าเอริกอาเกซาวะ ซึ่งเขานั้นก็เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวยมากอีกด้วย ส่วนเหตุผลที่เอริกนั้นเป็นสามีเก่า นั่นก็เพราะพี่แกนั้นเลือกเวลาอวดเมียผิดที่ไปหน่อย เพราะพี่แกดันไปอวดเมียในงานเลี้ยงที่มีแต่คนใหญ่คนโตและคนสำคัญมาร่วมงานอย่างมากมาย และที่งานนั้นป่ายูจิโร่ของเราก็ไปด้วย ทำให้เขากับเอมิได้เจอกัน สบตากัน แถมยังดูดปากกันอีกด้วย จนทำให้เอริกไม่พอใจและมีเรื่องกันนิดหน่อย แต่ตอนนั้นก็ยังไม่มีอะไรมาก
อ้าว โอ้โห ไอ้หนุ่มที่มานี่มาร้ายสินะ
แต่ตอนที่มีอะไรมากก็คือตอนที่กลับมาถึงบ้านแล้วนี่แหละ เอริกที่หึงเอมิก็จะด่าว่าเธอว่าเธอเป็นพวกขี้อ่อย แถมยังทำให้เขาเสียชื่อเสียง แต่ในตอนที่กำลังด่ามันๆอยู่นั่นเอง ยูจิโร่ก็ได้โผล่มา และทำการส่งเอริกไปเป็นสามีเก่า พร้อมกับเสกบากิเข้าท้องเอมิไปพร้อมกันเลย
โอ้ โอ้
คุณคะ
ใช่ ต้องทำใบหน้าแบบนั้นละถูกต้อง เธอเป็นผู้หญิงที่ฉันเฝ้าค้นหามาตลอดชีวิต มีลูกกับฉันเถอะนะ
ในตอนที่เอมิปรากฏตัวออกมาครั้งแรกนั้น เธอนั้นเป็นแม่ที่ดีมาก เธอทั้งคอยสนับสนุนบากิในการฝึกซ้อม โดยเธอนั้นทั้งสร้างห้องออกกำลังกายที่ทันสมัยให้กับเขา และยังจ้างเทรนเนอร์และนักวิจัยฝีมือดี มาคอยดูแลและทดสอบบากิอย่างใกล้ชิดอีกด้วย ทำเอาผมที่ดูตอนแรกคิดว่าเธอแม่งโคตรรักลูกเลยวะแต่พอมาถึงในช่วงก่อนที่สองพ่อลูกจะได้ซัดกันในรอบแรก เอมิที่ไปหายูจิโร่ก็ได้รู้ความจริงว่าถ้าบากินั้นแข็งแกร่งไม่พอที่จะสู้กับเขา เธอนั้นจะโดนยูจิโร่ทิ้งเหมือนกับของเล่นที่เขาเล่นจนเบื่อแล้ว ทำให้เธอถึงกับเสียศูนย์ แล้วไประบายใส่บากิ เธอทั้งทำร้ายเขา และก็ด่าเขาอย่างรุนแรง
อุ้ย
ลูกมันอ่อนแอเพราะว่าลูกอ่อนแอเพราะลูกอ่อนแอเพราะลูกอ่อนแอเพราะลูกคนเดียวทุกอย่างเป็นเพราะลูกคนเดียวลูกมันอ่อนแอไม่น่าเกิดมาเลย
โอ้ย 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 ผมสามารถเอาชนะไอ้หมอนั่นได้แล้วก็ ถ้าเป็นอย่างนั้น แม่จะยอมมอบความรักให้กับผมบ้างได้ไหมครับแม่ แค่เศษเสี้ยวของไอ้หมอนั่นก็พอแล้ว ได้โปรดเถอะ มอบความรักให้ผมบ้าง
นายหญิง นายหญิงครับลดความห้าวลงหน่อยครับนายหญิง
จะไม่ยอมแพ้แล้ว
และด้วยคำพูดนั้นของบากิเหมือนจะทำให้เธอคิดอะไรขึ้นมาได้ แต่เธอก็ไม่ยอมรับมัน เพราะว่าสำหรับเธอนั้นความรักของแม่ลูกมันไม่มีความหมายเมื่ออยู่ต่อหน้าของชายที่เป็นสุดยอดที่สุดของโลกอย่างฮันมะยูจิโร่
อย่าว่าแต่จะเป็นลูกที่ฟูมฟักตั้งแต่อยู่ในท้องเลยที่ฉันยอมทำเพราะต้องการความรักจากเขาต่างหากแล้วความรักระหว่างแม่ลูกงั้นเหรอฉันไม่สนใจหรอกแล้วทำไมมีอะไรข้องใจไหมแฮมเมอร์ยูจิโร่เป็นผู้ชายที่สุดยอดที่สุดในโลกนะต่อหน้าผู้ชายคนนั้นแล้วล่ะก็ไม่ว่าใครก็ไม่มีความหมายกับฉันทั้งนั้นล่ะ
และในการต่อสู้ของบากิกับยูจิโร่ เอมินั้นได้เลือกที่จะยืนข้างยูจิโร่และดูบากิโดนยูจิโร่ซ้อมอย่างหนักจนเกือบตาย
ปล่อยเป็นแบบนี้ต่อไปนายต้องตายแน่ๆเลยครับนายหญิงเอาไงดี
นั่นแหละคือแฮมเมอร์ยูจิโร่ไงล่ะ
อ๋อ
ไฟแห่งการต่อสู้ถ้าถูกโหมติดขึ้นมาแล้วล่ะก็ ถึงแม้จะเป็นลูกของตัวเองก็จะไม่ยั้งมือ
ในตอนแรกเธอนั้นก็ดีใจที่เห็นยูจิโร่มีความสุข แต่พอเธอได้เห็นสภาพของบากิชัดๆมันก็ทำให้เธอนึกย้อนไปในอดีต ไปในวันนั้น วันที่เธอทำร้ายบากิ แล้วก็เป็นวันเดียวกันกับที่บากิขอให้เธอรักเขาสักนิดหนึ่งก็ยังดี
คราวนี้ฉันชนะแล้วล่ะ
แต่ว่าถ้าเกิด ผมสามารถเอาชนะไอ้เจ้านั่นได้แล้วก็ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้ว แม่จะยอม มอบความรักให้ผมบ้างได้ไหมครับ มอบความรักให้ผมบ้างได้ไหม
พูดงง
แค่เศษเสี้ยวของไอ้เจ้านั่นก็พอแล้วได้โปรดเถอะ
จนความเป็นแม่ในตัวเธอได้ถูกปลุกขึ้นมาและเข้าไปท้าสู้กับยูจิโร่
ยูจิโร่ ฉันจะเป็นคู่ต่อสู้ให้นายเอง
โดยเธอนั้นได้ทุ่มสุดตัวแม้ข้อมือจะหักแก้วหูจะโดนทำลายแต่เธอก็ไม่คิดจะหลีกทางให้ยูจิโร่แถมยังเดินเข้าไปหาเขาและกัดที่ไหล่ของเขาอย่างเต็มแรง
โอ้โหแบบนี้ถูกฆ่าแน่เลย หืม
ยูจิโร่ที่เห็นถึงความมุ่งมั่นของเธอเลยกอดเธอด้วยความรักจนกระดูกสันหลังหักก่อนจะปล่อยเธอลงไปนอนที่พื้นข้างๆลูกของเธออย่างบากิ
ที่แสนดีแบบนี้
และหลังจากที่ยูจิโร่จากไปแล้วเอมิที่ยังมีสติอยู่ก็อุ้มบากิขึ้นมานอนตักพร้อมกับร้องเพลงกล่อมเขา
ねんねんころいよおころいよぼやわよいこだねねしな。ねんねしなねんねし。
และพอมาถึงตอนเช้าบากิก็ได้เอาแม่ของเขาขี่หลังและเดินเข้ามาในเมืองพร้อมกับพูดคุยกันไปด้วยเหมือนกับว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ผู้คนรอบข้างนั้นต่างมองสองแม่ลูกด้วยความตกใจเพราะเอมิที่บากิแบกมานั้นได้สิ้นใจไปแล้วนั่นเองทำให้บากิที่แบกร่างไร้วิญญาณของแม่มาโดนตำรวจเข้ามาล้อมพร้อมกับที่พวกตำรวจบอกให้เขาวางร่างของเอมิลงบากิเลยได้ตะโกนไปว่าถอยออกไปให้ห่างจากเธอได้โปรดเถอะขอให้ผมได้อยู่ในฝันต่ออีกหน่อยได้ไหม แต่ก็ได้มีตำรวจคนหนึ่งที่ไม่สนใจน้ำตาของเด็กหนุ่มเอาไม้เข้าไปฟาดเขาทำให้บากิของขึ้นและซัดตำรวจทั้งวงก่อนจะวิ่งหนีไปทั้งน้ำตา และในวันต่อมาก็ได้มีเด็กๆไปเล่นจานร่อนแถวๆริมน้ำจนมีเด็กคนหนึ่งโยนจานร่อนแรงไปทำให้มันไปตกในพุ่มไม้แถวนั้นพวกเด็กๆเลยเข้าไปหาแต่สิ่งที่พวกเขาพบนั้นไม่ได้มีแค่จานร่อนแต่มีร่างของเอมิที่ถูกประดับไปด้วยดอกไม้มากมายนอนอยู่ที่นั่นด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับกับคัมภีร์ชีวิตสั้นๆในวันนี้ดูแล้วรักแม่กันขึ้นบ้างหรือเปล่าอย่าลืมพาแม่ไปเที่ยวไปหาอะไรกินด้วยล่ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ